Hello, Thailand.
กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยครองแชมป์เมืองที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมเดินทางมาเที่ยวมากที่สุดในโลกปี 2024 รายงานล่าสุดจาก Euromonitor International บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลชั้นนำระดับโลก ระบุว่ากรุงเทพมหานครสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการท่องเที่ยวโลก หลังทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุดในปี 2024 สำหรับ 10 อันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุดในปี 2024 ได้แก่กรุงเทพจำนวน 32.4 ล้านคน อิสตันบูลจำนวน 23 ล้านคน ลอนดอนจำนวน 21.7 ล้านคน ฮ่องกงจำนวน 20.5 ล้านคน เมกาจำนวน 19.3 ล้านคน อันตันยาจำนวน 19.3 ล้านคน ดูไบจำนวน 18.2 ล้านคน มาเก๊าจำนวน 18 ล้านคน ปารีสจำนวน 17.4 ล้านคน และกัวลาลัมเปอร์จำนวน 16.5 ล้านคน ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่กรุงเทพยังคว้าอันดับหนึ่งด้านนโยบายและความน่าดึงดูดด้านการท่องเที่ยวอีกด้วย โดยเฉพาะนโยบายวีซ่าที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวทั้งการยกเว้นวีซ่า 60 วันสำหรับ 93 ประเทศ และการเพิ่มจำนวนประเทศที่มีสิทธิ์ขอวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึงจาก 19 เป็น 31 ประเทศ ที่น่าสนใจคือกรุงเทพมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดโดยในปี 2023 สามารถทำลายสถิตินักท่องเที่ยวก่อนช่วงโควิดระบาด อีกทั้งยังเติบโตต่อเนื่องกว่า30%ในปี 2024 สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของภาคการท่องเที่ยวไทย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาดัชนีความน่าดึงดูดของเมืองโดยรวมซึ่งประเมินจาก 6 เสาหลัก ได้แก่ผลประกอบการทางเศรษฐกิจและธุรกิจ ผลการดำเนินงานด้านการท่องเที่ยว โครงสร้างพื้นฐาน นโยบายและความน่าดึงดูด สุขภาพและความปลอดภัยและความยั่งยืนพบว่ากรุงเทพยังไม่ติด 10 อันดับแรก โดยปารีสครองอันดับหนึ่งรองลงมาคือมาดริดของสเปนและโตเกียวของญี่ปุ่น ขณะเดียวกันแม้การท่องเที่ยวโลกจะฟื้นตัวดีแต่ยังมีความท้าทายทั้งการขาดแคลนแรงงาน ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจที่ซบเซา พร้อมเผยเทรนด์สำคัญคือนักท่องเที่ยวหันมาสนใจเมืองรองและการท่องเที่ยวแบบช้าๆมากขึ้น ขณะที่หลายเมืองเริ่มออกมาตรการรับมือปัญหานักท่องเที่ยวล้นเมือง จากความสำเร็จของการท่องเที่ยวไทยที่แซงหน้าทุกประเทศในโลกจนกลายเป็นอันดับหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้เองก็ดังไกลไปถึงเพื่อนบ้านของเราอย่างเขมรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ชาวเขมรจำนวนมากแห่อิจฉาตาร้อนไปตามๆกัน แถมยังสงสัยว่าไทยทำได้ยังไงกันทั้งที่เขมรมีอังกอร์วัดที่เก่าแก่นับพันปี แต่กลับทำไม่ได้เหมือนไทย อย่างเม้นนี้ของชาวเขมรก็ได้บอกว่า อะไรกันที่ทำให้ประเทศไทยน่าเที่ยวจนสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากขนาดนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันไม่เชื่อหรอก ข่าวนี้ทำเพื่อให้ผู้คนหลงเชื่อไปวันๆ อย่าเผยแพร่คำพูดที่เป็นเท็จ มันเป็นไปไม่ได้ที่ไทยจะทำได้ ก็ได้มีคนไทยเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าเรื่องนี้จะเท็จได้อย่างไร จำนวนตามที่ข่าวรายงานจริงๆปกติก็เยอะอยู่แล้วอาทิตย์เดียวก็ 6-7 แสนคนแล้วความคิดเห็นชาวเขมรต่อมาบอกว่าประเทศไทยทำได้ก็เพราะใช้สาวสวยเพื่อดึงดูดไงล่ะและก็มีคนไทยเข้ามาตอบว่าไม่จำเป็นหรอกเพราะประเทศไทยต่างจากเขมรมากถ้าไม่ดีจริงเขมรจะมาทำงานในไทยเยอะทำไมแถมส่งออกขอทานเขมรจำนวนมากจับแทบจะทุกวันเม้นต่อมาบอกว่าในประเทศไทยพวกเขาสร้างสถานที่ให้ผู้คนจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากทั้งในเมืองและในพื้นที่ท่องเที่ยวส่วนเขมรของเรานอกจากการชมวัดแล้วเราควรสร้างสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้จ่ายได้มากขึ้นมุมมองคนต่อมาบอกว่าที่เสียมเรียบวัดอังกอร์ภายใน 12 เดือนเพิ่งมีนักท่องเที่ยว 900,000 กว่าคนยังไม่ถึง 1 ล้านคนด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแล้วเขมรเราล่ะคาดหวังกี่ล้านทำไมคนเป็นล้านไม่สนใจมาเขมรเราเหมือนประเทศอื่นบ้างความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศอื่นรายได้นักท่องเที่ยวเยอะแล้วเราจะหาทางหาเงินได้เท่าประเทศอื่นได้อย่างไรคอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่าเขมรควรทำบางสิ่งที่พิเศษเพื่อดึงดูดผู้เข้าชมทั้งในประเทศและต่างประเทศการท่องเที่ยวของเราจึงจะมีการเติบโตเหมือนเขาบ้างคนต่อมาบอกว่าเขมรเราก็เยอะเหมือนกันนะเพราะแค่โปรแกรมวิ่งมาราธอนแค่1วันก็มีนักวิ่งถึง 10,000 กว่าคนแล้วยังไม่นับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเม้นต่อมาบอกว่าคงเป็นเรื่องจริงที่กรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งเพราะแค่ฉันคนเดียวก็ไปประเทศไทยปีละ10 ครั้งแล้วซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเขมรหลังเห็นความสำเร็จของภาคการท่องเที่ยวไทยที่แซงหน้าทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ